ได้เวลากลับครับ มาดูผลงานกันหน่อยครับ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับจารย์หมายอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปตกปลากันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หมายเสาธงทองนะฮะ โกรกทรายจันทิมานะครับ สภาพหมายในวันนี้นะฮะ น้ำยังไม่ลดครับ นะบน บนปูนนะฮะ ที่เขื่อนก็ยัง นะยังน้ำยังลงไม่ไม่หมดนะครับ เหลืออีกประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับ คาดว่าประมาณกลางๆเดือนนะฮะ น้ำคงจะลง นะครับ วันนี้มาตกปลากระมังครับ ตั้งใจว่ามาตกปลากระมังนะฮะ ใช้คันเบ็ดเล็กๆ spinning นะฮะ สามคันนะครับ ผลงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามนะฮะ ทั้งกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกันมานะฮะ เป็นกำลังใจได้ดีตลอดมานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อกันก่อนเลยนะครับ เหยื่อในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อสูตรตกปลาหน้าดินของผมนะครับ นะฮะ มีความหอมนะฮะ หอมละมุนนะครับ เหมาะสำหรับปลาเกล็ดนะครับ ปลาหนังเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะฮะ สำหรับ ขนมปังวันนี้ได้ขนมปังเป็นขนมปัง ฟาร์มเฮาส์นะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไม่มีขอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตัด นะฮะ มีเพื่อนๆอยากเห็นรายละเอียดว่าครูหมายทำยังไงนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดก่อนอื่นก่อนจะตัดนะฮะ ก็ ฉีดมัทฉะรันจวนหอมๆเพิ่มความหอมลงไปอีกนิดนึงนะครับ นะฮะ จากหนึ่งแผ่นเราจะตัดออกเป็นเก้าส่วนนะครับ นะฮะ ย่อยเป็นเก้าส่วน นะฮะ แล้วก็จะอบไปในกระติกนะครับ กลิ่นหอมมากครับ นะฮะ อบไปในกระติกแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเหยื่อกันนะครับ นะ เป็นตะกร้อเล็กๆนะครับ นะฮะ ใช้เบ็ดเบอร์เก้ากับเบอร์สิบนะครับ ประมาณเบอร์เก้าเบอร์สิบนะครับ ก่อนอื่นเกี่ยวเม็ดโฟมสักหน่อยครับ เอาเม็ดโฟมขนาดพอดีพอดีกับตัวเบ็ดนะครับ แล้วก็ หุ้มนะฮะ เราจะหุ้มด้วย ขนมปังนะฮะ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่ฉีดมัทฉะรันจวนเมื่อกี้นะครับ หุ้มตัวเบ็ดแล้วก็บีบ ครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีผิดคิวมาไหมฮะ เมื่อวานมีปลากระมังไม่ใช่ปลากระมังเมื่อวานมีปลากาครับน่าจะเป็นปลากาใหญ่ นำมากระชาก กระชากเบ็ดแทบล่วงน้ำฮะแล้วก็ ขาดไปครับ วันนี้ไม่รู้จะมีผิดคิวอย่างนั้นบ้างไหมฮะ เคยเจอบ่อยๆครับปลากาปลากาฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราไปโยนเหยื่อกันเลยนะ เป็นคันสปินนิ่งนะฮะ คันเก่าๆนะครับ ใส่ ตะกั่วลูกเล็กๆครับ สายประมาณยี่สิบปอนด์สิบห้าปอนด์ นะครับ นะฮะ แบบนี้ครับ ตกปลาตกปลากระมังก็ไม่ต้องโยนไกลฮะ โยนไว้ข้างข้างตลิ่งนะครับ ปลาปลาพวกนี้ก็จะเลาะมานะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้ มาแล้วครับ กระมังตัวแรก หน่อยโอ้ยไซส์สวยครับ ไซส์สวยมาก อยู่ไหมฮะ อ๋อ มาแล้วครับ อืมหือ ดิ้นน่าดูเลย ไหน อ๋อมาอีกแล้วครับ กำมังฮะ กินจัดวัดกระจายครับ กำมังน้อย มาแล้วครับ ยืดยืดยืด โอ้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  ไม่สู้ครับ อืมอืมอืม มาแล้วครับ กำมังตัวสวยๆฮะ กินจัดวัดกระจายครับวันนี้ มับเข้าไปครับ อ่า อยู่หรือหลุดไปแล้ว อยู่ครับ โอ้ย กระมังตัวสวยครับ กินจัดวัดกระจายครับวันนี้ เออ ติดอะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ ติดปลามาด้วยครับ ติดสายเบ็ดเก่าครับ นี่ ไหม โอ้ย มาแล้วครับ ตัวสวย กระมังตัวสวยๆครับ อ่า โอ้ย กินไปสองตัวเลยครับ <laughs> สงสัยจะหิว อืม ตรงนี้เขาจะติด มาแล้วครับ กำลังตัวสวยอีกแล้วฮะ ตัวสวยมาก ตัวดีครับ ยืดยืด อืม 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 มาแล้วครับ โอ้โห ตัวสวยงามมากเลยตัวนี้ ตัวสวยครับ กำลัง นะฮะ ตัวใหญ่ ดึงยืดเลยครับ อืม อยู่ไหมฮะ เขาจะติดเขื่อนแล้วก็หลุดไปครับตัว มาแล้วครับ กำลังตัวสวยๆอีกเหมือนเดิมครับ กินจัดวัดกระจายครับวันนี้ บืดบืด อืม วันนี้อากาศหนาวครับ ลมแรงมาก อ้าว ติดแล้ว โอ้ย มาแล้ว กำลังไส้สวยครับ อ๋อ โอ้โอ้ วันนี้ลมแรงดีครับ มาแล้วครับกำมัง สายสวยเลยครับ ตัวบิ๊กบิ๊ก ลงไปพักเดียวครับตัวนี้ ดึงคันทับล่วงเลยครับคันนี้ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากมาย ครับตัวใหญ่มากเลยครับผู้ใหญ่ <laughs> ดึงคันโยกเลยครับคันทับล่วงน้ำ คันใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับ อากาศหนาวนะครับลมแรงมากครับวันนี้ น้ำเป็นคลื่นเลยฮะ แต่ก็พอได้ตัวอยู่ครับ สู้ๆกันต่อไปฮะยืด อยู่ไหม อืม ว้าวมาอีกแล้วครับ กำลังตัวสวยๆครับ กินจัดวัดกระจายครับ อืมอยู่ไหม มาแล้วครับ ขอได้ทอด เหลือทอดแน่วันนี้ มาอีกแล้ว กินจัดวัดกระจายเลยวันนี้ งับก็ให้ มาแล้วครับ ไหนเอายืดยืดอยู่ครับ อืม โอ้โห หางแดงครับตัวนี้ มาแล้วครับ ตัวไม่ค่อยโตครับตัวนี้ อืม อืมมีดิ้นมีดิ้น อ๋อ มาแล้ว ตัวส่งท้ายครับ ได้เวลากลับครับมาดูผลงานกันหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห ปลากระมังครับ ตัวดีๆเหมือนกันฮะตัวสวยๆ เยอะมากครับ ตัวสวยๆเลยครับวันนี้ เป็นปลากระมังตัวสวยๆครับวันนี้ หลายตัวอยู่ฮะสักน่าจะยี่สิบกว่าตัว นะครับตัวสวยๆเลยฮะ นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ ต้องกลับก่อนก่อนนะครับวันนี้ ต้องรีบกลับไปทำปลานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะครับ จะพยายามทำคลิปสวยๆคลิปดีๆมาฝากกันนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ให้หลายตัวครับตัวสวยๆเลยครับ